ครับนี่หลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วครับ ลุยต่อ อี พี สอง หมานอยู่ครับได้หมู ใหญ่หมูหนึ่งเลยครับ
นี่กระตาก่อนกินข้าว
พอแต่เรากินข้าวแล้ว แล้วก็หมาน ลุยต่อเลยพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้ว ย่างข้าวหนึ่งพออีกเลยครับพี่น้อง หมูนี่หมูใหญ่คือเก่าครับ มันหมานอีกแล้วครับตะเพียงกระยาดหมานอีกแล้วพี่น้อง
มันหมานเลยจ้ะมึง
หลังจากกินข้าวแล้วย่างข้าวเดียวเพียงพี่น้อง
คนก็เข้ามาหลายละจ้ะพี่น้อง
คนกำลังลังเข้ามา ได้ข่าว มีคนเอาออกไปแล้ว แต่มื้อนี้มื้อนี้ ตะเพียงว่าออก หลายเป็นประวัติศาสตร์เลยเห็ดปวกมื้อนี้ ได้กันทุกคนครับ ออกหมูใหญ่นำรอบนี้ครับ เห็ดออกหมูใหญ่ออกงามน้ำครับรอบนี้ ทุกรอบบ่เคยได้
บ่ได้หลายปัน
บ่ได้หลายปานนี้หมูบ่ใหญ่ปานนี้ครับ ยาดเหยียบ
ย่างย่องเอาเด้อพี่น้องนี่มัน สิเหยียบ
เห็ดออกรอบนี้หมูใหญ่แห้งพี่น้อง ยาก หมูนี่ก็ถือว่าใหญ่ครับ นี่พอแล้วอยู่ครับหมูนี่ รัวๆอีกแล้ว
มันมือเลยพี่น้องจ๋า
หลังจากกินข้าวอิ่ม ยาวๆเลยครับช็อตนี้ครับ ยาวๆเลย
ต้นไม้หลาย
อืม
ถือกล้อง
มือหยาดมามือหยาดมาส้นกล่อง
อุ้ย
เก็บค่อยๆกันดอกเพิ่นบาน หน้าใหม่แห่งตะหลายแตกไว้ ลุยต่อเลย เห็ดปวกนี่เป็น
ไข่
เป็นเป็นเป็นเห็ดเอินคนกับว่าใดได้เนาะพี่น้อง
แมน
เห็ดปวกนี่เป็นเห็ดเอินคน เวลาเก็บเห็ด คนสอบมากครับ ลุยต่อยาวๆเลยญาติ หมูนี่ดอกบ่ใหญ่ซ้ำหมูแรกดอกครับ ดอกบ่ใหญ่ แต่เพิ่นออกหลาย กำลังงามครับ ยาวเลยยาดยาวเลย ยาวไปยาวไปโอ้โหดอก อีกสองดอก
งาใหม่หลายพี่น้อง
มูนิสัตว์ให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้อง พี่ พี่ พี่น้อง ปูน เห็นว่าพี่น้อง หมูใหญ่หมูใหญ่พอแล้วอยู่ครับ ปูนเป็นขาวๆเลย หมูนี้หมูใหญ่คือกันครับ ปูนเห็นว่าพี่น้อง อ้าวลุยเลย กำลังงามเลยครับมือที่สอง
โอ้ยมือ มือใหญ่อาจเจ็บ
เสียงพี่น้องคนย่างมาล่ะ รัวๆรัวๆอีกแล้ว สิหัดให้ มีต่อยาวๆเลยพี่น้องไป มีต่อยาวๆเลย
เก็บในกันเด้อจ้ะ
ขาวๆเลยพี่น้อง รัวๆอีกแล้ววันนี้
เออ วันนี้
ตัวนี้แตกเลย
ปิดก่อน
ซับเสียมบ่ถือไล่ละยาก เห็ดปวกกระเทินบ่ขึ้น ตอนนั้นบ่ทันได้ซับขึ้นบ่ น่ะว่าแล้วบ่ทันบ่ทันได้งัด ใช่ละตัวได้ละเพิ่นบัง ขาวๆเลยเนาะพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เห็ดสายน้ำออกรอบโนรูนี่ พายุโนรูนี่เห็ด เห็ดปวกออกหลายคักเลยครับ ยายอาจ ถือใจยายอาจคักเลยพี่น้อง งัดเอางัดเอาคนนะยายอาจ
มางัดกับยายอาเด้อจ้าพี่น้อง ยายอาจงัดเอางัดเอาเจ็บแอวแล้ว
ขาวๆเลยครับ ดอกน้อยแต่ขายาวเหมือนเดิม ขาพยังยาวคือเก่าครับ
มีคน โอ้ยอาจมุนปลาหมู เจ็บแล้วพี่น้องบังบ่จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ยายกับบ่ถนัด
เที่ยงน้ำไหวมีดอกหนึ่ง
ไป
นั่นดิ ยาวไปยาวไปยาดยาวไป รัวๆอีกวันแล้ว มูนี่ บานหลายกว่าพี่น้อง
เขาหยาบพี่น้อง
นี่รุ่นหัวกระสุนครับ
อื้อเยี่ยม ข้าเต็มใหม่พี่น้อง ไอ้ศูนย์หา
นี่ดิ
โอ้ย
มีสามดอกครับ เปิดขึ้นก็ถือ งาใหม่ถือแต่ดอกมันแตก
มือเจ้านั่น
นี่นี่
ขาดเมื่อพี่น้อง เก็บมวนเด้พี่น้อง เห็นศูนย์อยู่ติ
นี่ข้างต้นไม้นี่
โอ้ยตายายอาจไปเห็นหู
ตุ่มงามๆสองตุ่มครับ ซอกแสกใครทำกันยากพี่น้อง <laughs> อยู่ในเหือ เครือไม้ หมดทันหมดเด้อพี่น้อง ไปหลับไปไหนก็ได้ละบ้าง บังอีกแล้ว ใบเดียวนั่นแหละไปน้ำเสียมนั่น ศูนย์หนึ่งใบไม้ปกอยู่นั่น
ขาด
กล่องกล่อง กล่องคือมั่ว ครับต่อ งามๆแตกมาลายดอกไม้พี่น้อง
เราหาทางเขาก่อน เก็บมันมือแต่มันดอกหน่อยพี่น้อง
หน่อยแต่ขายาวดี ก็เป็นงานให้
เออ
นี่
หักใหม่พี่น้อง
ถึกใหม่จะคุ้มซับอยู่
ซับเลยเนาะซับห้าโมงโกน หลายเติบอยู่พ่อใหญ่
หลายอยู่ครับหมูไง
แมน
<laughs>
แมนจ้ะ
ครับ พอเขามากินน้ำครับ กินกล้วยตัวใหญ่นั่น กล้วยมาสองหวีผุนกินตัว <laughs> กินเอาเด้อไงกล้วยนั่น
กล้วยกล้วยพ่อใหญ่
เนี่ยเรามาหาตัดใหม่ไปเฮ็ดขางทัวแล้วพี่น้อง <laughs> เรามาส่อง เขาทานเนาะเราอะ <laughs> คันพ่อมันก็เขาทาอยู่เนาะพี่น้อง สำคัญมันยางพอบ่ <laughs> คันพ่อกับมวนแล้วครับเก็บเห็ดปวก ยังบ่ทันหมดพี่น้องยังเหลืออีก อ้าว รัวๆเลยครับหมูนี่ หมูใหญ่คือเก่า กันดอกไงหมูนี่กันดอกไงคือมือว่านนี่โอ้ยสุดยอด โอ้เจ้าปลาเพิ่นเอาเพิ่นเอาขาเพิ่นเอาดอกนอนไปแงงอยู่นะ เจ้าของปลาเพิ่น <laughs>
เพิ่นตัวน่ะ
แต่ขาเงาคือเก่าครับ ดอกบนไงแต่ขา
ดินมันหลม
หมูนี่ขาเงาคือเก่า ใหญ่เท่าเมื่อวานแต่ก็ยังสวยเหมือนเดิม
อ๋อ
ดอกกำลังงะบ่ทันบานเต็มที่แล้วครับ กำลังงะงามๆ
ดอก
อ้าว
จุ่ม เห็น <laughs> มันแท่งน้ำไหลเหรอมันแนมบ่เห็นแม่ยาย
มีสองจุ่มครับ เอาลุยต่อยาด หัวกระสุน กำลังอ่ะอู้
ถือไม้อีกละ อืม
ออกกว้างออกใกล้ออกไปทุกอ่าวทุกดอน รอบนี้พี่น้อง ผู้ใดเพิ่นหูมองที่ได้เปรียบเด้อพี่น้อง การหาเห็ดปวก ผู้ใดเคยเก็บได้หมองใด ออกบ่ไกลหมองเก่าดอก ผู้ใดหูมองเคยได้เก็บเราได้เปรียบ
ผู้ใดเคยเก็บบนใดก็ไปเอาบนนั้นเด้อจ้ะพี่น้องตอนนี้
ขาเหยาวคือเก่าพี่น้อง ดินเพนล้ม หัวกระสุนข้างล่าง บ่ทันถึงขาบ่ทันถึงขากระสุนเลยนะ ขาหักขาเครื่องใหม่ นะ
นี่ขาดบ่
ว่าแล้วก็บอกว่ามันบ่ถือลายมันค่าเครื่องไม้ หากมันยาว บ่ได้งัดดึงขาดอยู่แล้ว ก็สามดอกดอกหนึ่งต่ำๆ ขายาวคือเก่าเนาะครับ เอาครับสองศูนย์ ตัวหนึ่งเหลือแต่ขา ลังหมวกนี่เนาะมีบิ่งเดียว ครับนี่หลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วครับ ลุยต่อ อี พี สอง มาอยู่ครับได้หมู ใหญ่หมูหนึ่งเลยครับ ว่าแต่สิบ่หมาน กินข้าวแล้วย่างข้าวหนึงก็พอเลยครับ ถือว่าหมานอีกมือหนึงหมานสุดๆอีกมือหนึงเลยครับ เฮ็ดคลิปเดียวมันยาวโพดครับ เกือบพอชั่วโมง ที่สองก็ถือว่าหมาน เก็บไปได้ข้าวหนึ่งฝนตกค่ำพี่น้อง พอดีเก็บมูนี้มูนี้แล้วก่อน เพียงเสร็จได้กลับบ้านแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อนี้ถือว่าหมานสุดๆอีกมื้อหนึงครับ
กลับบ้านละค่ะ มื้ออื่นพอกันใหม่เด้อจ้า มาเฮ็ดปวกคือเก่าแหละพี่น้อง
หมานสุดๆนี่ก่อนกินข้าวเฮาครับ
นี่กระตาก่อนกินข้าว
พอแต่เฮากินข้าวแล้ว เราก็หมาน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า